สวัสดีครับ คนลายมือกากบาททั้งเจ็ดวัน คลิปนี้เรามาดูดวงของคนลายมือกากบาทที่เกิดวัน จันทร์ คนลายมือกากบาทที่เกิดวันอังคารนะครับ ผมไล่ไปเลยนะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับ เรามาดูกัน นะครับ ทางด้านเรื่องการงานการเงินโชคลาภ นะครับ ว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นขอสลับไพ่ก่อน นะครับ ขอเรียกพี่เงินมาหน่อยก็ดีนะ นะครับผมอุกกาสะอุกกาสะข้าพเจ้าขอไหว้ตุ๊กตาทองก็จงมาบังเกิดในจักขุมทวารในโมโนทวารในกายทวารหนึ่งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญกุศลเองก่อนอนันตชาติ เกิดด้วยตุ๊กตาทองลาภประการจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งแปดทิศเนื่องๆให้เหมือนองค์ตุ๊กตาทองนั้นเถิดขอบารมีพี่เงินมา ขอให้คำทำนายดวงนี้เกิดความแม่นยำให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิดพลาดให้น้อยที่สุด นะครับ เรามาดูดวงกันนะครับ คนลายมือกากบาท ที่เกิดวันจันทร์นะครับ โชคลาภเงินทองเป็นอย่างไรนะครับ เปิดไพ่ขึ้นมานะครับสามใบ ดูกันแบบง่ายๆนะนะครับ เปิดขึ้นมาสามใบ เจาะดวงชะตา ดวงดวงชะตาคนลายมือกากบาทที่เกิดวันจันทร์ทางด้านเรื่องโชคลาภท่านมีความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน จิตใจท่านมีจิตใจที่มีความมั่นคง เป็นคนที่แบบกล้าคิดกล้าทำ นะครับทำอะไรก็จะเอาจริงเอาจังนั่นแหละนะครับ ไม่ทำเล่นๆนะครับ เบื่อ เบื่อการทำเล่นนะครับ ดวงชะตาทางด้านเรื่องหน้าที่การงานอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่า มาหนุนนำโชคดวงชะตาของท่าน นะครับทำให้ท่าน จะเป็นไปได้ด้วยดี นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยจะมีความมุ่งมั่นนะครับ มุ่งไปข้างหน้าโดยที่แบบเออสบายใจกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะครับ ในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน นะครับ มาดูทางด้านเชื่อง <laughs> เชื่องเรื่องโชคลาภนะครับ เรื่องโชคลาภเป็นอย่างไร เปิดไพ่ขึ้นมาสามใบ ทางด้านเรื่องโชคลาภของคุณนะครับผมถามว่ามีเกณฑ์หรือไม่นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสนุกสนาน ความแช่มชื่น ความมีความสุขไพ่สี่ไม้เท้าบ่งบอกได้เลยว่า ความจริงใจหรือว่า สิ่งต่างๆที่เกิดเรื่องเรื่องราวกับเรื่องราวกับตัวท่านมากมายในชะตาชีวิตนะครับ อาจจะเป็นเรื่องเพื่อน นะครับ เรื่อง คนบริวารของท่านนะครับ หรือว่าลูกน้องก็ได้นะที่ทำงานจะได้นำพาโชคลาภมาให้แก่ตัวท่านนะครับ ท่านเคยได้ยินไหม นะครับ ว่าอยู่กับคนที่รู้สึกว่าจิตตก มันก็ดวงตกนะครับ อยู่กับคนที่ดวงไม่ดี นะครับ มันก็พาเราดวงไม่ดีไปด้วยนะครับ แต่ว่าหมอซันไม่ได้มุ่งมั่นว่าเฮ้ยจะต้องอยู่กับคนดวงดีนะครับ เราก็ต้อง นะครับต้องเลือกนิดนึงนะครับ นะครับ ถ้าดวงไม่ดีรู้ว่าตัวเองดวงไม่ดีนะครับ ท่านก็ต้องไปหาคนดวงดีอยู่ด้วยนะครับเฮ้ยเขาถูกหวยเรื่อยเลยเว้ย นะครับเขาถูกหวยเรื่อยเลยนะครับ เราก็ไปหาเขานะครับ ลองไปซื้อตามเขาดูนะครับ ไม่ใช่ดวงไม่ดีก็อยู่กับคนดวงไม่ดีมันก็ยิ่งดึงกันไปทั้งคู่นะครับ บอกเฮ้ยช่วงนี้นะเพื่อนนะครับ เองดวงไม่ดีนะครับข้าก็ดวงไม่ดี เราอยู่ห่างๆกันแป๊บนึง นะครับอยู่ห่างๆกันแป๊บนึงไม่ใช่ไม่ใช่เป็นทะเลาะกันหรืออะไรนะ นะครับแต่อยู่ห่างแป๊บนึงเดี๋ยวรอเฮ้ย เดี๋ยวดวงดวงดีก่อนนะครับเราค่อยๆคุยกันนะครับช่วงนี้เราแบบทำห่างทำแบบห่างๆกันนิดนึงนะครับไม่ใช่เลิกคบกันไม่ใช่นะนะครับแต่ว่านะครับ ถ้าถ้าจิตใจมันแบบตึงเครียดนะ ถ้าคนเรามันตึงเครียดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็เครียดใส่กันนะครับดวงไม่ดีก็อยู่ดวงไม่ดีเป็นไงครับทะเลาะกันแน่นอนนะครับเราอยู่ห่างกันนิดนึงก่อนนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านจะเจอมิตรนะครับกัลยาณมิตรที่ดีคอยหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จ นะครับแล้วคุณจะได้มุ่งหน้าทำในสิ่งที่คุณจะทำนะครับซื้อฉลากกินแบ่งก็จะถูกทำอะไรก็จะเฮงทำอะไรก็จะรวยนะครับแล้วมีความมุ่งมั่นนะครับถือไม้เท้ามีความเขาเรียกว่ายืนหยัดด้วยตัวท่านเอง นะครับท่านจะยืนหยัดด้วยตัวท่านเองปัญหาต่างๆก็เข้ามามากมายยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง นะครับทำในสิ่งที่คุณรักแล้วกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เหนื่อยมามากแล้วครับเนี่ยไม่มีใครเข้าข้างเราเลยนะครับเราเล่นก็หาด่าเรา <laughs> ว่าเราใหญ่เลยนะเราจะซื้อสักงวดละหนึ่งใบไม่ได้หรอไง นะครับผมเราก็ขอแค่งวดละสองใบนะเดี๋ยวนี้เขาขายเป็นคู่ไง นะมันไม่มีงวดมันไม่มีหนึ่งใบแล้วไงมันขายเป็นคู่นะครับเขาเขียนเลขสองเลขสาม นะครับเป็นคู่ฉลากกินแบ่งเลขเป็นคู่นะครับคู่สองร้อยนะครับผมก็ซื้อไปก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมถูกหรือไม่เอาเปิดไพ่ดูกันหน่อย นะครับ นะครับดูเหมือนจะไม่ดีนะครับดวงชะตาดูเหมือนจะไม่ดีแต่ยังไง ท่านเก็บตัวเก็บเนื้อเก็บตัวไว้ค่อยๆมองหาค่อยๆตั้งสติเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวจะเป็นของท่าน นะครับรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเฮงๆๆนะครับผมอ้าว ลืมไปว่าจะดูเจ็ด เจ็ดวันอันนี้ยาวไปหน่อยนะครับผมมาดูคนกะลายมือกากบาทที่เกิดวันอังคารดูย่อๆหน่อยนะครับ คนเดียวล่อไปห้านาที นะครับวันจันทร์นะครับผมมา ในด้านที่การงานการเงินเป็นยังไงครับนะครับท่านจะมุ่งไปข้างหน้าแต่ว่าจิตใจของท่านจะเริ่มมีจิตใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมุ่งมั่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มดีนะครับการงานการเงินจะเริ่มดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคลายมือกากบาทคนที่เกิดวันอังคารจะเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อจากนี้ไปไงหมอซันดูไปตามไพ่นะครับจะให้บอกว่าไงอ่ะดูดูรูปนี้ดินะครับไพ่สิบถ้วยแปลว่าอะไรมันเฮง ความรวยความประสบความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับเพราะเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับมาดูทางด้านเรื่องโชคลาภเป็นไง เรื่องโชคลาภเป็นอย่างไรเปิดไพ่ขึ้นมาสามใบ เปิดไพ่ขึ้นมาสามใบดูซิว่าโชคลาภของคนเกิดวันอังคารเป็นยังไง คนเกิดวันอังคารมีความมั่นคงและจะมุ่งมั่นและกำลังจะที่จะมองหาอะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนดวงชะตาตัวเองของท่านนะครับผมและท่านจะมีความสุขกับชีวิตการงานการเงินของท่านมีความสุขราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับโชคลาภก็จะเริ่มเข้ามานะครับอยากถูกหวยก็จะได้ถูก ทำไมทำไมจะเป็นไปไม่ได้นะครับ นะครับรางวัลที่หนึ่งเป็นไปได้โชคลาภครั้งใหญ่กำลังจะเข้ามาคุณมองไปข้างหน้าตั้งสติให้มั่นเงินจะเข้ามาขึ้นอยู่กับสติของท่านนะครับดูเลยครับ มองไปข้างหน้านะครับเลขอะไรวะงวดนี้ นะครับ สองสี่เจ็ด สี่เจ็ดสอง ชีวิต นะครับผมมาเปิดไพ่กันต่อนะครับ คนลายมือกากบาทที่เกิดวันพุธนะครับเรื่องหน้าที่การงานการเงินเปิดไพ่ขึ้นมาสามใบ หน้าที่การงานการเงินของคุณนะครับโอ้โห นะครับเป็นผู้ให้ นะครับเห็นไหมเป็นผู้ให้ให้เงินเขาให้เขายืมส่งสารเข้าไปทั่วนะครับแล้วตัวเองเป็นไงครับ เจ็บปวดรวดร้าวต้องทำงานหนัก นะครับเหน็ดเหนื่อย แล้วแบกภาระไว้หนักอึ๋งเลย นะครับเป็นผู้ให้นะครับระวังให้แล้วจะไม่ได้เงินคืนเพราะฉะนั้นต้องเลือกนิดนึงนะครับเลือกว่าจะให้ใครยืมนะครับผมเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งปึงอย่าเพิ่งใจกว้างเกินนะครับ เกิดวันพุธใจกว้างนะครับผมมาดูเรื่องโชคลาภวันพุธ เปิดไพ่สามใบนะครับ โชคลาภวันพุธมีเกณฑ์ที่โอ้โห เหมือนจะดีนะเนี่ยเหมือนจะดีนะเนี่ย นะครับผมมีเกณฑ์ที่มีคนที่อายุน้อยกว่า มาหนุนนำโชคดวงชะตาเอาเหรียญก้อนใหญ่มาให้แก่ตัวท่านแล้ว มันจะประสบความสำเร็จมันจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมันจะแช่มชื่นนะครับแต่ว่า มันก็มีอะไรบางอย่างติดขัด นะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอีกนิดนึงนะครับทางด้านเรื่องโชคลาภความสำเร็จนะครับเดินเข้าไปหลับตาแล้วหยิบมาหนึ่งใบ นะครับเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งพอหยิบปุ๊บเอาไปวางไว้ที่เดิมมีป้าคนหนึ่งหยิบไป นั่งร้องไห้บอกไม่น่าเลย นะครับผมไม่น่าเลยหนูไม่น่าเลย รางวัลที่หนึ่งอ่ะจำได้เลยเลขนั้นอ่ะหยิบมาแล้ว นะครับแต่ว่าดันไปวางไว้คืนไปนะครับมีคนเล่าให้หมอซันฟังนะครับหมอซันหนูอ่ะ นะครับไปซื้อไปซื้อหวยเชื่อหมอซันอ่ะว่าหลับตาแล้วก็เดินไปหยิบมาหนึ่งใบนะครับในทิศตะวันออก นะครับพอหยิบมาปุ๊บนะครับหนูดันเปลี่ยนใจเสียดายเงินนะครับเอาวางลงไป เอาวางไปคืนที่เดิมนะครับเอามาแค่ใบเดียวเชื่อไหมคืนไปสองใบ ถูกเลขท้ายสามตัว ชีวิต ถูกเลขท้ายสามตัวเดินไปคืนไปสองใบ นะครับผมลักษณะเกณฑ์ดวงชะตาท่านคล้ายในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวังตัดสินใจอะไรไปแล้ว เอานะเอาโชคใหญ่ไป นะครับมาดูคนเกิดวันพฤหัสบดี นะครับคนลายมือกากบาทที่เกิดวันพฤหัสบดีหยิบไพ่ขึ้นมาสามใบ ดูดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไรนะครับดวงชะตาของท่านจะรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคแต่เหมือนเป็นยาจกน้อยๆเขาเรียกว่าดวงชะตาเป็นไงครับ ดวงชะตาเป็นไงดวงชะตาจะเข้ามานับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับถูกหวยก็นับครั้งได้ นะครับนับครั้งได้เลยนับได้สามครั้งถูกหวยทั้งชีวิตถูกแค่สามครั้งเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปไม่ต้องกลัว นะครับโชคลาภของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน นะครับจะมุ่งมั่นจะประสบความสำเร็จจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเชื่อเถอะจะเปลี่ยนแล้วพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับหน้าที่การงานการเงินจะรุ่งโรจน์นะครับผมมาย้ำอีกนิดนึงเปิดไพ่ขึ้นมาสามใบ นะครับ ทางด้านเรื่องเลขเสี่ยงนำโชคนะครับเลขเสี่ยงนำโชคเป็นยังไง นะครับเลขเสี่ยงนำโชคเลขเสี่ยงนำโชคนะครับมีเกณฑ์เป็นไปได้ด้วยดีได้จับเงินก้อนโตแล้วเร็วๆนี้นะครับเตรียมตัวเลยไปซื้อบ้านซื้อรถนะครับหมอซันไม่ได้ดูรูปเลย <laughs> รถกับบ้านยังไม่เห็นเห็นเงินเห็นเงินก็จินตนาการไปก่อน นะครับว่าจะต้องมีบ้านมีรถนะครับออกรถใหม่ป้ายแดงสักหนึ่งคันนะนะครับแต่ว่ามันมีการชิงไหวชิงพริบกันเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นอะไร งวดนี้มันอั้น <laughs> งวดนี้มันอั้นไม่ใช่นะสลากกินแบ่งไม่มีอั้นนะครับผมเราก็ไปหาเลขมานะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลดวงชะตาท่านจะต้องมีการชิงไหวชิงพริบอย่างเช่นไม่มีใครมองเห็นแล้วนะครับอย่างเดินไปที่แผงอะ เดินไปที่แผงสลากกินแบ่งใช่ไหมนะครับกำลังคนเยอะอยู่เราเราอย่าเพิ่งไปหยิบ อย่าเขาหยิบตามเรา นะครับผม นะครับเราห่วงเลข <laughs> นะครับเราก็ไปหยิบปุ๊บกำไปเลยไม่เคยดู อ๋อพี่น้องซื้อเลขเลขอะไรอ่ะไม่บอก <laughs> ห่วงเลขนะครับดวงชะตาท่านมีเกณฑ์ชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านจะต้องระแวดระวังว่าเลขจะหลุดนะครับใครถามเลขอะไรสามสี่ ไม่บอกนะครับปิดเป็นความลับนะครับคนมันจะถูกมันก็จะถูกนะครับผมมาดู คนเกิดวันศุกร์ลายมือกากบาทที่เกิดวันศุกร์เปิดไพ่กันมาสามใบนะครับ คนลายมือกากบาทที่เกิดวันศุกร์ดวงชะตาท่านมีความเครียดอยู่ในหัวใจไพ่เดอะมูนบ่งบอกถึงความคิดของคุณได้ตึงเครียด โอ้โห มันลุทุกสิ่งทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามามันลุมเล้านะครับแล้วตัวคุณมันบอกโอ้โหเราเป็นมีกรรมมีเวรอะไรนักหนาวะ นะครับทำให้เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหลือเกินนะไปจัดเมนนะ นะครับผมและไพ่ใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเป็นกำลังจะก้าวผ่านพ้นไปดวงชะตาคุณเหมือนเสือสิบเอ็ดตัว นะครับผมคือหนึ่งในนั้นก็คือคุณนั่นแหละนะครับผมเหมือนจะไม่ดีแต่ว่าเฮ้ย ดวงชะตาจะได้มรดกครั้งโต นะครับเป็นไปได้หรือเปล่าก็เป็นไปตามไพ่นั่นแหละนะครับผมดวงชะตามีเกณฑ์จะได้โชคลาภครั้งใหญ่นะครับได้บ้านหลังใหญ่ก็ทีนี้แหละนะครับเหมือนจะมีมีแบบปัญหาต่างๆเข้ามาโอ้โหมันลำบากเหลือเกินแต่อยู่ดีๆมันก็แช่มชื่นนะครับอยู่ดีๆก็ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับจะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผม มาย้ำกันอีกสามใบ นะครับคนเกิดวันศุกร์ นะครับทางด้านเรื่องโชคลาภ นะครับเลขเสี่ยงนำโชคเป็นยังไง เลขเสี่ยงนำโชคของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนประเภทอย่างคุณนี่แปลว่าคนเกิดวันศุกร์ที่ลายมือกากบาทเป็นคนที่มีเซนส์แรงนะครับและกำลังจะเริ่มประดิษฐ์ประดอยอะไรบางอย่างนะครับใช้เซนส์ของคุณนี่แหละทำให้ร่ำรวยนะครับไปเดินไปที่แผงนะครับใช้เซนส์ความรู้สึก แล้วจิ้มลงไปสักหนึ่งใบ <laughs> จิ้มลงไป นะครับจิ้มลงไปนี่แหละคือรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งที่ออกไม่เอาเอารางวัลที่หนึ่งดิ เอารางวัลที่หนึ่งไม่เอารางวัลอะไรเรารางวัลเลขท้ายไม่เอาเราเบื่อแล้วสองพันสามพัน ไม่เอาเอารางวัลที่หนึ่ง นะครับซื้อไปเลยสิบหกสิบสองใบรางวัลที่หนึ่ง ถูกขึ้นมาก็ได้เท่าไหร่ นะครับเจ็ดสิบสองล้านเนี่ยหมอซันคำนวณเร็วมากคิดเรื่องหวยเนี่ยเร็วมาก <laughs> นะครับผมเลขรางวัลที่หนึ่งที่ออกสามสี่ศูนย์ สองสองสี่ตีไปเรื่อยนะอย่าไปอย่าไปเชื่อหมอซันนะ เล่นมาโดนกินไม่รู้นะครับดวงชะตามีเกณฑ์ถูกหวยแช่มชื่นมีความสุขนะครับมาดูคนเกิดวันเสาร์ นะครับคนเกิดวันเสาร์เป็นยังไง นะครับขอสลับไพ่หน่อย นะครับไพ่เกือบหมดกอง คนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาโชคลาภเป็นยังไงครับนะครับหยิบไพ่ขึ้นมาสามใบ คนเกิดวันเสาร์ดวงชะตาโชคลาภจะมีเด็กคอยหนุนนำดวงชะตานะครับแล้วอย่าไปเขว นะครับเพราะว่ามันจะมีใครบางคนคอยบอกว่าไม่มีทางถูกหรอกเองอะเองอะโดนกินเรียบ นะอาจจะเป็นคู่รักของคุณก็ได้นะ เฮ้ยอย่าซื้อเลยเสียเวลาเสียเวลาโดนกินอยู่แล้วปากไม่ดีว่ะปากไม่ดี นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาจะมีเด็กอายุน้อยกว่าจะให้โชคลาภแก่คุณนะครับคนเกิดวันเสาร์นะ นะครับเพราะฉะนั้นเดินไปเลือกแผงเลยเลือกเลยคนที่อายุน้อยกว่า นะครับอายุน้อยกว่าเลือกพอเลือกปุ๊บปึ้ง นะครับ เลือกแล้วหยิบมาหนึ่งใบให้ให้เขาหยิบให้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าเขาอายุน้อยกว่าไงเนี่ย นะครับแล้วอย่าไปลังเลนะครับเดี๋ยวเขาบอกเอ้ยไม่กินหรอกอ้าไม่ซื้อก็ได้ ไม่ซื้อก็อด นะครับซื้อหนึ่งใบอย่างเก่งก็ร้อยหนึ่งนะครับถ้าไม่ถูกก็ถือว่าเงินส่วนนี้ไปทำบุญนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคมีเกณฑ์เป็นอย่างมากนะครับมาย้ำกันอีกหน่อย นะครับ ย้ำกันหน่อยนะ นะทางด้านเรื่องโชคลาภนะดูกันแบบสนุกสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสมากมายนะครับผมแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนดวงเฮงอยู่แล้วคนเกิดวันเสาร์รู้สึกภายในใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานโดนมีดดาบปักแต่ว่ามันปักทางด้านเรื่องจิตใจของคุณ นะครับมันปักทางด้านเรื่องจิตใจนะครับผมแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะลงล็อก มันจะลงล็อกแล้วนะทางเรื่องเรื่องเรื่องเลขเสียงนำโชคมันจะลงล็อกแล้วเหมือนเราคูณหารอะไรเรียบร้อยแล้วใครอยากได้เลขตารางตารางตารางสูตรของหมอซันนะ นะครับไปเข้าไปในช่องนะครับในช่องมันจะมีเขียนตรงช่องนะครับตรงแท็บแท็บข้างบนใช่ไหมครับมันจะมีช่องให้กดไปที่ช่องนะครับแล้วไล่ลงมาเรื่อยๆ มันจะมีตาราง ตารางสูตรหมอซันถ่ายมาจากร้านส้มตำ <laughs> ร้านส้มตำแอบไปถ่ายมันก็มา นะครับลองไปดูได้มันจะมีตารางตารางสูตรเลขลับนะครับโอ้โหพี่คนนี้อย่างเซียน นะที่ส้มส้มตำร้านส้มตำโคตรเซียนนะเขาตีเป็นตารางนะครับผมเราก็เลยแอบถ่ายมาเลย <laughs> นะครับเขาติดไว้ผนังผนังร้านส้มตำ ถ่ายมาเลยนะครับผมดวงชะตาท่านมีเกณฑ์แต่ต้องมีการชิงไหวชิงพริบบวกหน้าบวกหลังลดหน้าลดหลังอ่านะแล้วเป็นไพ่ใบนี้ไงนะครับผมมาดูคนเกิดวันอาทิตย์ นะครับคนเกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงนะครับย้ำกันหน่อย สามใบ โอ้โห เฮ้ยคนเกิดวันอาทิตย์ เป็นคนที่ไม่เล่นแล้วป่ะเนี่ย นะดูเหมือนจะโชคลาภบุญวาสนาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วแต่โดนปิดหูปิดตานะครับเหมือนจะถูกนะครับเหมือนมันเฉียดตลอดเลย นะครับผมเฮ้ยห้าเก้าออกห้าแปด สี่เจ็ดออกสี่หกอะไรเนี่ยเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์เจอเกณฑ์ในลักษณะนี้มันเจ็บปวดรวดร้าวนะเนี่ย มันเฉียดอย่างเงี้ยโคตรเลยอย่าเฉียดซะดีกว่าแล้วไหม เฉียดทำไมวะ ฮะทำไมต้องเฉียดด้วย นะเปิดไพ่ย้ำกันต่อ ทำไมต้องเฉียดอ่ะไม่ชอบอ่ะ อย่าอย่าตรงเลยดีกว่าแบบสามเจ็ดออกหนึ่งห้าไปแล้วกันคนละเลขไปแล้วกันเล่นสามเจ็ดออกสามหกโอ้โห น้ำตาแทบร่วงนะครับมาเปิดย้ำกันไหม นะครับดวงชะตาท่านกำลังจะเริ่ม นะครับมีการประดิษฐ์ประดอย สร้างฝันมีการยื้อแย่งเลขเลขเด็ดนะครับแล้วความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับ <laughs> ทางด้านเรื่องเลขนี่มันตื่นเต้นนะฟังแล้ว นะครับมันดูเลขแล้ว นะครับผมมันสี่เจ็ดแล้วมันออกสี่หก นะครับเราดักก่อนนะครับมันสี่เจ็ดใช่ไหมเราเราซื้อสี่หก นะครับซื้อเผื่อด้วยสี่ห้า สี่ห้าแล้วสี่แปดสี่เก้าไล่มันหมดเลย ไล่มันหมดเลยดูเนี่ยมันจะหลุดอีกไหมเนี่ยนะผมดวงชะตาท่านเฉียดตลอดเลยโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ